Mommy and Milly ในคลิปนี้เราจะมาทำกระเป๋าสะพายข้างสำหรับเด็กกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าลักษณะสี่เหลี่ยมมีสายสะพายแบบนี้นะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วกระเป๋าจะมีขนาด สิบเจ็ดคูณยี่สิบ เซนติเมตร ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กระทัดรัดค่ะ มอมมาสังเกตว่ากระเป๋าที่เย็บให้มิลลี่ส่วนใหญ่เวลาออกนอกบ้าน น้องมิลลี่ก็มักจะชอบสะพายกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้ล่ะค่ะ ขนาดที่เคยทำตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเล็กไปแล้วเลยขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย ทำเสร็จแล้วก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้ลองทำดูกันบ้างนะคะ ว่าแล้วเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับเย็บผ้ากันเลยค่ะ เริ่มต้นที่ผ้าชิ้นนอกนะคะ อันนี้เป็นผ้าชิ้นนอก ตัดออกมาสองชิ้น มีขนาดเท่ากันค่ะ โดยขนาดของผ้านั้นอยู่ที่ สิบสาม คูณ แปด นิ้วค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าชิ้นนอกด้านหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าชิ้นนอกด้านหลังนะคะ แล้วก็ผ้าชิ้นในอีกสองชิ้นค่ะ ตัดขนาดเท่ากันทั้งสองผืนเลยนะคะ โดยมีขนาด สิบสาม คูณ แปด นิ้วอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัดออกมาสองผืน อันนี้จะเป็นผ้าซับในค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลายที่อยู่ด้านหน้ากระเป๋านะคะ เพื่อนๆสามารถตัดออกมา หนึ่ง หรือ สอง ชิ้นก็ได้ค่ะ หม่อมตัดออกมาแค่ชิ้นเดียวนะคะ โดยผ้าผืนนี้มีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่ง คูณ แปด นิ้วค่ะ แล้วก็ผ้าอันนี้นะคะ เป็นผ้าสำหรับสายกระเป๋า แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ใช้กระดุมสองเม็ด แล้วก็อันนี้จะเป็นสายด้านข้างค่ะ ซึ่งหม่อมก็ทำขนาดเดียวกันกับสายกระเป๋านะคะ โดยมีความยาวอยู่ที่ เก้า เซนติเมตรค่ะ ส่วนอันนี้เป็นยางยืดค่ะ ยางยืดมีขนาด สิบ เซนติเมตรค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ต่อมาให้นำผ้าชิ้นเล็กมาวางทาบค่ะ โดยกลับด้านผิดขึ้นมา ให้วางในลักษณะนี้นะคะ โดยวัดจากปลายผ้าเข้าไปประมาณ สาม นิ้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ติดเข็มหมุด หลังจากนี้เราจะเย็บเส้นตรงนะคะ เย็บที่ตะเข็บ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ผ้าอันนี้นะคะ เป็นผ้าสำหรับสายกระเป๋า โดยขนาดของผ้าอยู่ที่ สาม นิ้วคูณ สามสิบหก นิ้วค่ะ วิธีการทำสายกระเป๋านะคะ ก็ให้เพื่อนๆพับกึ่งกลาง พับทบมาสองข้าง แล้วก็พับแบบนี้ พร้อมกับเย็บตะเข็บชิดขอบทั้งสองฝั่งค่ะแล้วก็อันนี้ให้พับครึ่งเลย เสร็จแล้ววัดลงมาอีกประมาณ สอง เซนติเมตร แล้วก็ติด ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้ผ้าผืนนี้ซึ่งเป็นผ้าด้านนอก ซึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ ประกบแบบนี้ประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะเราจะเย็บติดกันทั้งสามด้านเลยนะคะ โดยเราจะเย็บผ้าชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังติดกันที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรค่ะ ย้ำนิดนึงว่าเวลาที่เพื่อนๆเย็บบริเวณที่ติดสายกระเป๋าให้เพื่อนๆเย็บย้ำตะเข็บนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันแน่นหนา แล้วก็สายกระเป๋าไม่หลุดนั่นเองค่ะเมื่อเพื่อนๆเย็บผ้าซับในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำกระเป๋าชิ้นนอกมาสอดเข้าผ้าซับในตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะคะ ในส่วนของสายกระเป๋านั้นให้เพื่อนๆดึงลงมา ให้โผล่บริเวณตรงรูที่เราจะใช้กลับผ้าค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เย็บโดยรอบที่ปากกระเป๋า เราจะใช้ตะเข็บที่หนึ่งเซนติเมตรอีกเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกลับผ้าออกมาตรงช่องกลับผ้าที่เราเว้นไว้ แล้วก็เย็บปิดช่องกลับผ้าค่ะ หม่อมเย็บซ่อนตะเข็บนะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะรู้ว่าเย็บซ่อนตะเข็บนั้นทำยังไง ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปชมคลิปวิดีโอเย็บโดนัทรัดผมกันได้นะคะ ตรงนั้นอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยว่าการเย็บซ่อนด้ายเนี่ยทำยังไง เย็บปิดช่องกลับผ้าแล้วก็เอาไปรีดค่ะ รีดเสร็จติดกระดุม ติดยางยืด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ เป็นโปรเจกต์ง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดเย็บ เป็นโปรเจกต์ง่ายๆที่มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยชอบใส่กระเป๋าสะพายข้าง เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะได้ใส่พวกลิปมันหรือว่าพวกของเล่นต่างๆได้ค่ะ หม่อมลองปรับสายให้ยาวขึ้นนะคะ ไซส์นี้เนี่ยก็พอดีสำหรับตัวหม่อมเองด้วย ปรับสายให้ยาวขึ้น คุณแม่ก็สามารถที่จะสะพายคู่กับลูกสาวได้ หรือว่าจะใส่ที่ปรับสายก็ได้นะคะ จะได้ปรับสายใส่ได้ทั้งแม่แล้วก็ลูกสลับใช้กันได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม Mommy&Milly ค่ะ ในส่วนของคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ยหม่อมก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำกระเป๋าสะพายข้างนะคะ ยังไงคุณแม่คนไหนเนี่ยที่มีลูกสาวที่ชอบกระเป๋าสะพายข้างเหมือนน้องมิลลี่ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ให้กำลังใจแม่หม่อมด้วยการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ